สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ สวัสดีนะคะ เรากับน้องอดิศรนะคะ ก็ผสมปูนให้ลุงอีกแล้วนะคะ
อไม่ต้องใส่หมวก ไป
ฝั่งนี้
ไปสิริทำนี่ก็มี ไปไปง่าย โอ้ไง
ไปไปเอาเลยพี่
พี่ลูก
เอาเอา
ไหนลุงอ่ะ
ลุงทำอะไรใช่ไหม แกรถผมเหรอ
อืม
เอาปืนเอาไป ไม่มา
เอามาเข้ามาได้ลูกเลย
เฮ้ยทำมา มันเลยอย่าเอามาเยอะ
เพราะมันยังทำฟังรู้เป็นอย่าง
เดี๋ยวครับ
เอา
ปูเสือพับสีฟ้า ดูกระสอบกับเขาก็ได้ เสือพัดเขาที่จับเลย พัดสามลูกเสือพัด ไปบ้านนอกนานมาแท้มาแป๊บเดียวนะ
เพิ่นนั่นโทรศัพท์อยู่ลูก
ฮะ
โทรศัพท์ตลอด
เอาโทรศัพท์เดี๋ยวจัดเฮือนเดี๋ยวเก็บเฮือนอยู่
มีได้เก็บเพื่อน จักที่ไหนโทรมา
เสือพับสามลูกกับเสือ กับอินทรีนี่
สี่
สีเขียวห้าลูก
ห้าสาม ห้าสามสี่ห้า
เฮ้ย เอาอินทรีเขียวจะเจ็ดลูกเลย
ฮะ
กับสาม
สี่ เจ็ดลูก
โอ้ขัดฝั่งนู้นยังไม่ยังไม่ได้ทำฝั่งนี้
ลุงต้มตีนไก่อร่อย ยกไว้นี่เลยเปล่า
อืมไม่อยากกินตีน
ไม่อยากกินตีนบ่ ไม่อยากกินตีนบ่ พ่อปืนไปยังไงเนี่ยข้างในนะ
พวกพื้นหาย
แม่ไปแม่ไปคืนที่ไหนไม่รู้
ไปคืนที่นู่น บ้านไอ้เงิบมัน
ไหนไหนบ้านเงือบ
เอาแบบไปคืนบ้านไอ้เงิบไง
โอ้ตอนนี้มีตังค์พกก็เหรอ
คนมันไม่มีแบบไง
ตอนนี้มีตังค์พกก็เหรอ
โมงหรอกอันโมงกันละการโฆษณา
มีสีเขียว ปูนก่ออันนี้ปูนก่อ เจ็ดกระสอบ
บนเขียวอีซีเจ็ด
แล้วก็เสือพัดสีฟ้า
เสือพัดสีฟ้า
พี่รู้จักเสือพัดเปล่า
เออ
ฮะ
ถ่ายรูปไปแล้ว
บอกเขาว่าเสือพัดเขาก็รู้หรอกร้านอะเสือพัดมันจะเป็นกระสอบ คาดสีฟ้า
อืมสีเขียวเจ็ด
กระสอบเหมือนกันสีฟ้า
เอาทิ้งค่ายถ่ายรูปไปแล้ว
ไปด่วนเลยถึงพัน แล้วเอามาลงให้พี่ชัยอ่ะพี่ชัยก็จะก่อเหมือนกัน ภายในห้านาทีนะลุงพันธ์อ่ะถ้าห้านาทีที่ไม่มาเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านไปเลย รายงานช่องด้วย
รายงานช่องด้วยนี่
นั่นแหละจังหวะ
ปูนอินทรีเขียวเจ็ด
ผู้ใดอยากเอา
แล้วก็ปูนพันสีฟ้า
เอาข้าวได้บ่ลูกผู้เดียวนะ
สองคนเลย
สองเดียว
มารายงานตัวแล้วก็ รายงานตัวแล้วก็หายหน้าไปอ่ะ
แกไปเอาดอกไม้ลงมั้ง
ไม่แกจัดบ้านไอ้เก็บของ
นะ
คนงานมาฉาบ
จัดบ้านอะไรให้มาทำงานนี่ก่อน
คนงานมาฉาบข้างบ้าน
มาจัดบ้านอะไรเวลานี้
เออ ผมว่าเวลานี้นะ นะครับก็ สำเร็จแล้วเสร็จนะครับ
อ่ะ นะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยว โอ้ยจะถึง
ข้างบนก็ ก็ปูนแห้งนะกระเบื้องไป
เลยวันที่เก้าไปแล้วใครจะจัดอะไรก็จัดไปเลยอยากทำอะไรก็ทำ
เรียบเลย
เออ ดูประกาศแล้วนะครับตอนวันที่เก้านะครับใครทำอะไรก็ทำจัดเลย
อืม
อ่าดูประกาศแล้วนะ
ใครมีความสามารถจะทำอะไรก็ทำไปงานส่วนตัวน่ะ
เออ เออ หลังวันที่เก้า
ตัวใครตัวมัน
ใช่
ช่วงนี้มาทำงานหลวงมาช่วยกันให้มันเสร็จก่อน
เออเอางานหลวงก่อนงานรัฐเอาที่หลัง
นี่นะคะ
นี่นะครับ
ลุกเอาแล้วนะคะ เอฟ ซีนะคะ
ประกาศแล้วนะครับลงประกาศแล้วนะครับ
นี่ ตัวใครตัวมันแล้วนะคะ
เออพี่เก้าพี่น้องพี่เก้า
มาฐานมาฐาน
ลุงตัด
มาถ่ายมาถ่ายอีดี
คิ้วแล้วนะครับ ตัดคิ้วแล้วสีทอง
ลุงพันธุ์ต้นไม้เต็มรถเลย เห็นไม่ยังไม่เอาลงอีกนะ ช้าทำอะไรช้าเรื่องพันนะ
เอาลงช่วยแก ใครบอกให้คนมา
เออ
ฮะ
ใครบอกให้คนมาดอกไม้
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วนะคะตัดเข้า
นะครับเพิ่มมือถือบอลนะครับนะ
เราต้องเทน้ำก่อนพี่ถึงจะเทปูนได้ มีฟองน้ำข้างบนไหมพี่ ฟองน้ำ
รวมเลย
เอาฟองน้ำบีบบีบใส่แล้วก็เทเลย
นี่ก็ปูมาถึงทางที่แปดแล้ว
ก็เทปูนรอนะครับ เทกระเบื้องด้านบนรอลุงนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก อีกแผ่นครึ่งนะครับก็เสร็จนะครับ ก็ฝากไปแชร์กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไป
ไปเรียกมาเลยไทยบ้านนอกนะไปเรียกไป
สวัสดีครับ
เอาละสิครับเรียกตัวด่วนนะครับไปครับ
พี่
วันนาทีไปตามหน่อยผมไปแล้วรอบนึง
ลุงสั่ง เรียกพี่ไทยมันนอกด่วน
เดินทางไปเลยเด้อ
ฮะ
ผมผมไปแล้วรอบนึงแกบอกว่าแป๊บเดียว
ไปเลยขอของมาเลย
บอสกำลังไป
<laughs> แต่แกก็ยังไม่มา
ไปทำเสร็จแน่เลยงานนี้ เดี๋ยวตอนนี้เอางานหลวงไว้ก่อนงานส่วนตัวหลังวันที่เก้า
งานส่วนตัวหลังวันที่เก้าใครอยากทำอะไรก็ทำ
ใครอยากทำอะไรก็ทำเลย
อยากทำอยากจ้างช่างที่ไหนมาทำบ้านตัวเองก็จ้างมาเลย
อืมเนี่ยนะคะก็คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ใกล้วันบวงสรวง
มีเงิน เยอะกันนัก อยากจ้างนู่นจ้างนี่ทำอ่ะ
นะคะก็ ลุงก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันตรงนี้นะคะ
ช่วยกันงานจะได้เสร็จ ทันเวลา ทันกำหนดการ ต้องไปเตรียมตอกเตรียมเต็นท์อีกงานเยอะแยะ ขมุกขมุมแต่ในบ้านตัวเองน่ะ วันไหนก็วันนั้น
ตกกระบะละแถวครับ
เราก็จะได้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะก็จะมีใค จะเสร็จแล้วนะ
ย้อนแสงนะ เอฟ ซี ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เปิดเอาอยู่กระเป๋าใหญ่
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวป้าแตนเปิดตลาดมานะครับก็หมดแล้วนะครับ แรงนะครับ
อืมครับ ปล่อยก็ยังอยู่แล้วกินเด้อ
กินข้าวก่อนด้วยก่อน ไปกินข้าวก่อน
แอนปูนกาวพี่อัน
ปูนกาวพี่แอน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะที่โกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะก็ คลิปนี้นะคะหลังจากวันที่เก้านะคะก็ตัวใครตัวมันนะคะลุงแจ้งแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ